รถเข้าใหม่มีตำหนิตรงไหน และต้องเก็บงานตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แพ็ค
ครับก็สวัสดีครับผมเซลแพ็กอัมโฮมคาร์นะครับผมอ่าเป็นแผนกฝ่ายซื้อและขายในเต็นท์นี้แล้วกันนะฮะ
อ่าอยากจะทราบค่ะพี่แพ็คว่า
ครับ
รถที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยทางร้านเราอ่ามีการรับซื้อเนี่ยจะรับซื้อรถในสภาพไหนคะ
อ๋อรถทางของเราเนี่ยจะซื้อในรถที่เป็นรถบ้านนะครับไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมนะครับผมรับประกันได้แน่นอนเลยนะครับ
ค่ะและอย่างรถเข้าใหม่อย่างเงี้ยเราเนี่ยต้องเก็บงานตรงไหนบ้างคะพี่แพ็คอย่างเช่นคันนี้เลยค่ะ มีส่วนไหนบ้างคะที่เราต้องเก็บงาน
เราต้องดูสภาพตัวรถนะครับอันดับแรกก็ต้องดูเรื่องสีก่อนนะครับใช่เช่นกันชนหน้าตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีร่องรอยนะครับ
อืม สีใช่ไหมคะพี่แพ็คอืม อ๋อนี่ไงร่องรอย
อ่าจะมีร่องรอยในการที่ว่าโดนเฉี่ยวการใช้งานมันนิดหน่อยนะครับผมอันนี้เจ้าของเดิมก็จะเอาสีนะมาป้ายเพื่อไม่ให้มันเป็น ไม่มันไม่ให้มันดูไม่ดีเนาะคือ
อ๋อ
ใช่จากเจ้าของเดิมโอเคเรามาดูข้างนู้นก่อนเนาะอ่า
ตรงไหนอีกบ้างคะพี่แพ็ค
ตรงนี้ก็จะเป็นสีเดิมโรงงานนะครับชิ้นส่วนของฝากระโปรงแล้วก็แก้มด้านซ้ายด้านขวาเนาะก็เป็นสีเดิมเลยนะครับส่วนมากส่วนมากที่จะโดนอ่ะจะโดนรถสูงเนาะเป็นตัวนี้เป็น Prerunner จะเป็นรถสูงเนี่ยส่วนมากก็จะโดนข้างหน้าเยอะเพราะว่าการมองเห็นของข้างในอ่ะมันจะเห็นน้อยนะครับค่อนข้างรถคันนี้ค่อนข้างดูรอบคันแล้วนะค่อนข้างไม่มีรอยอะไรมากนะครับนอกจากข้างหน้าและข้างหลังเนาะ
อืม อืม
อ่าอันดับที่สองนะครับน้องเอิญ
จะดูตรงไหนอีกคะพี่แพ็ค
ดูที่ปียางรถครับการเลือกซื้อเข้าอ่ะปียางรถเนาะถ้ามันเป็น
อ๋อ ปียางนี่สังเกตตรงไหนคะพี่แพ็ครบกวนหน่อยค่ะ
ตรงนี้ครับ นี่
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้เป็นยางปีเท่าไหร่คะพี่แพ็ค
ตอนนี้เป็นยางปีสิบแปดครับผม
โอ้โหปียางยังใหม่อยู่เลยใช่ไหมคะพี่แพ็ค
ค่อนข้างเก่าอยู่นะเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยถ้ารถออกจากร้านเราไปแล้วเราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทุกสี่เส้นเลย
อืม อ๋อก็คือถ้าใครมาซื้อรถกับทางร้านเรานะคะเราก็จะมีการเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นจุกๆเลยใช่ไหมคะพี่แพ็คโอ้โหดีจังเลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ อ่ะมีจุดไหนที่น้องเอิญแปลกใจอะไรไหมครับ
สติกเกอร์อย่างเงี้ยเราจะเอาออกให้ไหมคะหรือว่าจะเอาไว้อย่างนี้เลยคะพี่แพ็ค
สติกเกอร์นี่ค่อนข้างที่เป็นสีตายนะครับอันนี้ผมก็ให้แผนกช่างนะครับผมแกะออกเนาะเพราะว่ามันไม่มีร่องรอยในการ
อืม แกะออกเลยใช่ไหมคะ
มันเพราะว่ามันไม่มีร่องรอยในการกระทบกับเรื่องสีอยู่แล้ว
มันจะไม่ไม่มีผลต่อการแบบต่อสีรถใช่ไหมคะพี่แพ็คอืม
ไม่มีครับเพราะว่าสีรถแต่ค่อนข้างเดิมจากโรงงานเนี่ยจะเป็นสีที่หนามากแล้วก็เป็นสีที่ทนทนแดดทนฝนทนอ่า
อืม อืม
ความมันมีความแข็งแรงของสีอยู่แล้วใช่ครับ
ค่ะพี่แพ็ค ค่ะ
อ่ะ
อ่าจริงๆแล้วรอบคันคันนี้ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะคะแต่จะมีตรงนี้นิดนึงค่ะพี่แพ็คตรงเนี้ยเราจะเก็บงานให้ไหมเอ่ยตรงนี้อะค่ะ
ใช่ครับมีเล็กน้อย ตรงนี้น่าจะเก็บเป็นเป็นส่วนนะครับเป็นส่วนจุดหนึ่งนะครับผม
อืม
ถ้ามันไม่เยอะก็อาจจะเก็บเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆ
อืมค่ะอ๋อจะมีส่วนหนึ่งค่ะพี่แพ็คที่ตรงนี้เลยเป็นตรงไฟอะค่ะอ่าไม่แน่ใจว่าไฟตรงนี้อะค่ะเกิดจากอะไรคะที่เป็นอย่างนี้
ตรงนี้น่าจะเป็นการชนนะครับชนโดนกับของแข็ง นะฮะแต่ชนไม่แรงมากเลยแตกประมาณนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะทางเต็นท์เราทางร้านเราทำการเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับผม
อืม ก็คือเปลี่ยนไฟชุดนี้ให้เลยใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีผลต่อการใช้งานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการย้อมแมวใช่ไหมคะพี่แพ็ค
ไม่ใช่ครับคือทางร้านเราเนี่ยถ้าเป็นการแตกของแบบนี้เราสั่งศูนย์มาจากศูนย์ให้ใหม่เลยแล้วไม่มีผลเลยครับน้องเอิญ
โอ้ สั่งมาจากศูนย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะพี่แพ็คเดี๋ยวจะให้พาไปดูข้างในหน่อยค่ะว่า
ครับได้
จะต้องมีอะไรที่ต้องเก็บงานบ้างไปกันค่ะ โอเคค่ะพี่แพ็คเข้ามาอยู่ภายในแล้ว
ครับ
พี่แพ็คเห็นตรงจุดไหนบ้างคะที่จะต้องเก็บงานนะคะพี่แพ็ค
เข้ามาในส่วนภายในของรถคันนี้นะฮะ
ค่ะ
พี่ว่าเป็นรถค่อนข้างที่สภาพใหม่มากแล้วข้างในนะ
โอ้โหใช่ค่ะ
ใช่เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าเรื่องเบาะเรื่องเบาะตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่สีเทาเนี่ยเป็นเบาะที่สั่งทำพิเศษจากโรงงานมาก
อืม
แต่เบาะตัวนี้เนี่ยเจ้าของดูแลดีมากอ่าพี่ดูจากส่วนต่างดูเนี่ยดูจากเผินๆดูจากเบาะดูเนี่ยสะอาด
อืม
ใสเลยคอนโซลคอนโซลหัวเกียร์อะไรอยู่ครบนะครับไม่มีการแตกหักแตกร้าวอะไรเลยนะฮะในเรื่องความสะอาด
อืม รู้สึกว่าแบบสะอาดสะอ้านมากๆกลิ่นไม้ยังอยู่เลยค่ะพี่แพ็คพี่แพ็ครบกวนอ่าเปิดรถให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าเลขไมล์เนี่ยเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ ได้เลยครับ
อ่า
อ่า
อืม โอ้โห คันนี้รู้สึกว่าสวยจริงๆนะ ยังไม่เปิดราคาขายใช่ไหมคะพี่แพ็คเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยโอ้โห
ใช่ครับ
อันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ไม่ ไม่ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นครับ
โอ้โห อยู่แค่เจ็ดอยู่แค่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเองอะ
ใช่ไม่พี่ว่าไม่เยอะนะรถสภาพนี้ไม่เยอะมากเลยเพราะว่า
อืม
มันค่อนข้างสวยแล้วก็ไมล์ก็ไม่เยอะอ่า
เอ่อแล้วก็สะอาดเนาะพี่แพ็คแทบจะแบบเจ้าของเดิมน่าจะดูแลดีมาก
ใช่ครับ
เพราะว่ารู้สึกสัมผัสได้เลยว่าเข้ามาภายในแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูแบบคลีน
ใช่
ดูสะอาดสะอ้านสบายตามากเลยกลิ่นใหม่ก็ยังอยู่นะพี่แพ็คพี่แพ็คคะรบกวนฝากหน่อยค่ะ
สวยมากใช่ ครับ
ถ้ามีลูกค้าคนไหนสนใจที่อยากจะอ่ามาขายรถหรือว่า turn รถอะค่ะ
ก็ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับอยากจะมา turn ขายรถนะครับสามารถติดต่อได้เบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์นะฮะห้าศูนย์ห้าหกหกศูนย์ห้านะครับผม
สำหรับใครนะคะที่อยากซื้อรถมือสองสภาพดีนะคะ ดูจากการรับซื้อเข้าแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารถมือสองร้านเราเนี่ยรับซื้อเข้านะคะ มีแต่รถคลีนๆสวยๆเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องเก็บงานอะไรมากมายเลย สามารถติดต่อกับเอิญได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ เซลเอิญยินดีต้อนรับและให้คำแนะนำกับลูกค้านะคะ ค่ะและถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถของพวกเราชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซลเอิญและ
พี่แพ็คครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย อัมโฮมคาร์ มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ